สวัสดีค่ะ ช่องรัศมีฟรีสไตล์ค่ะ มื้อนี้สิมาล้างอ่างปลา วันหยุด ก็เลยเฮ็ดอ่างปลา แม่นค่ะ แนมเห็นบ่บุพี่น้อง แดด ก่อนนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยว มันแดดพี่น้อง ขัด ขัด ขัดขี้ตะไคร่น้ำมันออก ยังอยู่ในชุดนอนเลยพี่น้อง น้ำบ่อาบ อาบบ่ได้ ถ้าอาบแล้วมันสิเปื้อน ล้างศาลปู่พญานาค ตักน้ำออก ขี้ตะไคร่น้ำ ขี้ตะไคร่น้ำมันมาจากอาหารปลา รดต้นไม้พร้อม บ่ได้เอาน้ำไว้ เอาน้ำไว้รดต้นไม้พี่น้อง รดต้นไม้มันสิงาม มีถุง
โอ้ย แม่เขากิน
น้ำอันนี้น้ำบาดาล เอ้ย น้ำประปา เอาไว้ใส่อันถังเนี่ย คืนหนึ่งพี่น้อง มันจั่งสิได้อันบ่เหม็นคลอรีน ไปแบ่งเอาอีกก่อนเด้อ ใส่เต็ม บัดนี้ก็มาทางนี้ มาทางนี้ค่ะ เดือดละ ปู่พญานาค ต้องขัดเพิ่น ล้างองค์ปู่พี่น้อง จะได้เห็นคักๆ ชัดๆ ปีใหม่แล้ว ให้ร่ำให้รวยเด้อปู่เด้อ ขัดสีฉวีวรรณแล้วมื้อนี้ค่ะ มีตะไคร่น้ำ ล้างนี่ก่อน จะได้ฝุ่นนะ เวลาถ่ายรูปทีไรเขาอัดคลิปทีไรก็จะเดินผ่านทุกครั้งแหละ
น้ำไม่ไหลเหรอ
ไหลจะเปิดเบาแล้วจะเดินผ่านกล้องแม่ทำไมบ่อยๆ
น้ำไหนเปิดเบาทำไม
เปิดเบาดิเปิดแรงมันก็ฉีดกระเด็นกระดอนนี่
มันแรงสุดแค่นั้นแล้วเต็มที่แล้วน่ะ
ทำไมมันถึงจะไม่ไหล
อันนี้มีอะไรปลา
มีบ้าเอาไปรดต้นไม้หน้าบ้าน น้ำออกจากอ่างมันมีปุ๋ยไงอาหารไง
นี่ไง มีปลาอยู่ด้วยเนี่ย
ปลาที่ไหน ปลาจะตายหมดอยู่แล้ว เป็นอะไรก็ไม่รู้หงายท้องมันหนาวมั้ง วันนั้นก็ตัวหนึ่งสีขาวอะ โอ้ย ให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเถอะหรือถูกรางวัลเป็นแสนจะได้เปลี่ยนองค์ใหม่ให้ พ่นน้ำมาปู่ไม่ชอบเหรอ ปู่เหนื่อยเหรอพ่นทั้งวันทั้งคืนน่ะ ป้าเปิดหลังบ้านเหรอมันไม่ไหลแรงเหรอ
ไม่เปิด น้ำไม่ไหล
แม่เปิดไม่สุด
แสดงว่าน้ำไม่ไหล
คนใช้เยอะมาก
นี่นะเปิดก๊อกเกียร์นั่นน่ะ
แม่เปิดค่อยๆลองเปิดดูดิ ก็ได้แค่นี้แหละ แสดงว่ามันไม่ไหลจริงๆหมดแล้ว หยุดแล้วนะมาป้าเนี่ย ล้างจะไม่เสร็จ จะมาขยันอะไรวันที่น้ำไม่ไหล
ว่าจะเอารถมาล้างกันหน่อย
แสดงว่า มันเสียตรงไหน ท่อแตกตรงไหน ดีนะลองไว้ถังหนึ่ง มาขยันวันที่น้ำไม่ไหลเหรอ วันน้ำไหลไม่ขยันนะ เขาจะ ถ้าทำงานหรือทำอะไรนะ เขาก็จะ มากวน ผ่านกล้อง บอกว่าแม่ถ่ายคลิปอยู่เขาก็ไม่สนใจหรอก อยากจะถ่ายก็ถ่ายเรื่องของมึง กูก็เดินของกูมันเป็นนิสัยของกู เพื่อจะถ่ายคลิปเสร็จพี่น้องเอ้ยใส่ขาตั้งกล้อง3โต เป็นอย่างที่ใส่หลายแท้ มันหลายมุม หนักเด้อนี่ มันหลายมุม หนักเด้อค่ะ บ่แม่นว่าบ่หนักเด้อ ล้นพอดี ไม่ได้ตั้งออกนะ
นี่เราไปรับเที่ยว
น้ำไม่ไหลตอนแม่
ว่าแล้วเห็นมัน
เออเนี่ย อีแม่ขยันนี้เหรอ แล้วจะได้อาบน้ำไหม
ว่าจะล้างรถนั่นแหละ
อยู่ในชุดนอนเนี่ย มันล้นมากพี่น้อง ตักออกจักหน่อย เพื่อใส่สาหร่าย ไม่ได้กะ ไม่ได้เอาปูองค์ปูลง ปู่เอ้ย ถึงรางวัลที่หนึ่งนะปู่เอ้ย ขอแน่ ขอถูกรางวัลที่หนึ่งแน่ ร่ำรวยแน่ปู่เอ้ย รางวัลใหญ่ๆแน่ ให้เงินทองไหลมาเทมาเนี่ยปู่เอ้ย น้ำในอ่างนี่กะ อัน เอามาหลายที่เลยพี่น้อง แม่น้ำโขง ปลาบอลลูน เห็นบ่ ปลาบอลลูน ตายไปตั้งหลายโต แต่ก่อนมีตั้ง40-50 โต แต่มันเป็นหยังมันนอกน้ำเลยจังได แม่น้ำโขงคำชะโนด แล้วก็ บ่มักอัน ปู่ศรีสัตตนคราช ปู่มุจลินอยู่วัดไร่ขิงอ่ะ ตรงข้ามวัดไร่ขิงอ่ะพี่น้อง เอาหัวหน้าคนใส่น้ำ เพื่อเสร็จแล้ว ล้างเทื่อหนึ่ง กระเดือนสองเดือนล้างเทื่อหนึ่ง จนน้ำมันเขียวหมดแล้วพี่น้อง ลูกแก้ว ลูกแก้ว พญานาคต้องมีลูกแก้วนะคะ ลูกเจี๊ยบเล็กลูกน้อยปลาหางนกยูง ขอแน่ ปู่เอ้ย ขอโชคขอลาภแน่ ลำบากลำบนหนี้สินหลาย ถ้าถูกรางวัลที่ 1 นะปู่ เฮ็ดบุญให้ ตั้งกองบุญให้ บวชพระให้องค์หนึ่ง มีนาคน่ะ เฮ็ดบุญใหญ่ๆ เลย เพิ่นบ่อยากลงนะ มีปลาหางนกยูง เฮาก็บ่อยากให้น้ำเสีย เป็นไงบัดนี้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดแล้วแล้วก็น้ำบ่มา น้ำบ่ไหล แต่ปลานี่ดีอย่างมันบ่เต้น บ่มักสาหร่าย ตื่นขึ้นมาบ่อาบน้ำกะสิถ่าล้างอ่างปูอ่างปลามันแล้วนี่แหละพี่น้อง บ่มักอันนี้ จักมันมาจังใด มันมีเชื้อบ่ มันอยู่ในจอกในแหนบ่ ถ้าปล่อยมันขึ้นนี่เขียวช้ำเลยนะพี่น้อง หอยก็คือกัน หอยตัวน้อยๆ นะ จักมันมาจากไส เป็นธรรมชาติของมันบ่ ขนาดคัดถูขนาดนี้ก็ยังมี มันอยู่ในแหนบ่ เดี๋ยวค่อยกินอาหารนะลูก เอาไปให้ข้างบ้านเพิ่นแหน่ค่ะ อันเอาไปให้ข้างบ้านเพิ่นแหน่นะ ของเพิ่นตากอยู่ในอันนั้นแหละ ตากอยู่ในอันหน้าบ้านเลย มันบ่ได้อยู่ในฮ่มพี่น้อง มันบ่ได้อยู่นำฮ่ม มันอยู่หน้าบ้านเลยพี่น้อง อันนี้เฮายังอยู่ในฮ่ม คันอยู่หน้าบ้านหั้น แต่ก่อนหั้นบ้านเช่าอยู่หน้าบ้านค่ะ มันอันนั้น เป็นแหนเป็นจอกไว ลายตาซะละเนาะพี่น้อง ขาตั้ง เป็นแหนเป็นจอกไว วันนี้ก็แล้วแล้ว จักนาทีแล้ว 19 นาที สามีว่าสิล้างรถ สิล้างรถแล้วบัดนี้ อันน้ำบ่ไหล รัศมีก็ยังอยู่ในชุดนอนอยู่พี่น้องเอ้ย กินกาแฟ กินกาแฟแล้วก็อยู่ในชุดนอน เอาขาตั้งกล้องลงก่อน เพื่อสิถ่ายจบคลิป อันใส่ขาตั้งกล้องสามอัน หนึ่ง แล้วก็สองอันที่ตั้งอยู่นี่ อันที่สามพี่น้อง คักบ่ ทุ่มทุนสร้าง เพราะว่ามันบ่มีคนถือให้ไง คันคนถือให้มันก็ไปตามเฮาเนาะ เฮาเฮ็ด แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดด้วยใจรัก อยากเฮ็ด ความสุข ความพอใจ และกะสิอวยพรให้ทุกคนนะคะ ท่านผู้ชม แฟนคลับ FC ญาติพี่น้อง กัลยาณมิตร ทั้งอยู่ในเฟซบุ๊ก ไลน์ แชท ช่องยูทูบ รัศมีฟรีสไตล์ ขอให้ร่ำรวย ถูกหวยรางวัลที่ 1 สุขภาพแข็งแรง เงินไหลกองทองไหลมา ถามว่าอยู่สมุทรสาครย้านอยู่บ่โควิด <coughs> มันผ่านจุดนั้นมาแล้วพี่น้อง ก็ใช้ชีวิตปกติ แต่คือเฮาว่า เฮาบ่ได้ออกไปทางใด หลีกเลี่ยงการออกไปข้างนอก บ่จำเป็นก็บ่ออก ส่วนมากก็ใส่ลูกชายให้สามีไปซื้อกับข้าวกับน้ำมา กับข้าวก็เฮ็ดกิน กินร้อนช้อนกลาง ใส่มือยุบเลย ถ้วยไผถ้วยมัน แต่เฮาก็กินภายในครอบครัวของเฮา เฮาบ่ได้ไปข้างนอก อยากกินหยังก็เฮ็ดกินเอง ข้าวก็นึ่งกินเอง กับข้าวกับน้ำ ตำบักหุ่งก็ตำกินเอง ส่วนมากอะอยู่ที่บ้านก็บ่ค่อยซื้ออยู่แล้ว บาดนี้แต่ก่อนหั้นสมุทรสาครหั้นระบาดหนัก ทุกมื้อนี้หั้นอยู่ไสก็เป็น กะถามว่าวิตกบ่ กะวิตก ย้านบ่ ย้าน ถ้าเฮาวิตกจริต การ์ดตก หรือคิดหลาย มื้อแรกๆ อะ ที่เขาล็อกดาวน์ เคอร์ฟิวหั้นนะ บ่ให้ออกไปไส 4 ทุ่ม ถึงตี 5 มื้อนั้นเครียดนอนบ่หลับ แต่มาคุมื้อนี้กะ <coughs> สำบายแล้วพี่น้อง เฮ็ดใดจั่งว่าสำบาย เฮาก็อยู่กับมันได้ โควิด ไปไหนมาคะ ฮะ อ๋อ อัดคลิปวิดีโอ ยายแปรจะเข้ามาก็เข้ามา เหรอ ล้างอ่างปู่พญานาค เปลี่ยนน้ำ เปลี่ยนอะไร เข้ามาดูสิ นั่นน่ะ สะอาดแล้ว ตะไคร่น้ำอะไรเยอะแยะ ทีนี้น้ำไม่มา น้ำประปาไม่ไหล พ่อมอสบอกว่า อะไรมาไหลวันที่มึงขยันนี่นะ แล้วตกลงหนูจะได้อาบน้ำไหม มีอยู่น้ำในถังอะ แต่มันจะเย็นมาก หนูก็เป็นอีเน่าอยู่นี่แหละ ไปไหนมา จะไปไหน ไปนวดให้ใคร อ๋อ ร้านทำผมก็ไม่ได้หยุด ไม่ได้ปิด ไม่ได้เปิด ยายแปรนู่นน่ะ เขาบอกเลยวันที่ 15 ตอนแรกว่าวันที่ 4 วันที่ 4 ก็ต่อ เขาบ่นกันใหญ่มากเลย ทำอะไรไม่ได้ ตายสิ ตายอย่างเขียด
เออ เราจะล้างรถหน่อย
มาขยันว่าน้ำไหลไม่ไหลนี่นะ
ก็ว่างวันนี้แหละ
แม่ว่าจะเอาพัดลมลงมาล้างนะ
เดี๋ยวมันก็ไหล
มาขยัน มาขยันมืออัน มื้อนี้น้ำบ่ไหลกันทั้งผัวทั้งเมีย เออ
หยุด ตั้งหลักจะล้างให้ดูแล้ววันเนี้ย
หยุด หยุดมาเนี่ยพี่น้อง
เพราะว่านี่มันเปิดงาน
เฮ็ดแต่เวียกเฮือน อันนี้ก็ยังบ่ทันได้เสร็จ ปีนขึ้นบ่ไหวพี่น้อง เฮ็ดทีละเล็กทีละหน่อย ป๊ากินข้าวยัง กินกับอะไร
จะหุงข้าว น้ำก็ไม่มี
ปลาหมดแล้วเหรอ ปลาแดดเดียวอ่ะ
หมดแล้ว
มีแค่นั้นน่ะนะ ทอดหมดเหรอ โอ้ มันแซ่บ ของแซ่บไปกินหมดเนาะ
เรากินหมูไง
กะบ่มีหยังดอกพี่น้อง กะล้างอ่างล้างปลา บัดนี้น้ำบ่ไหล คนรู้จักหมอนวดกับเจ้ากะมาเอิ้นถาม ทำไร บอกว่าอะ ล้างอ่างล้างปลา ทักทายกันพี่น้อง กะสู้ไปนี่ โควิดกับโควิด อยู่ไสก็มีหมด ถามว่า ย้านบ่ย้าน แต่โควิดมันก็ย้านอันนั้น มันสิโจมตีคนที่แบบว่าร่างกายอ่อนแอ คือรัศมีนี่ก็เป็นทาลัสซีเมียภูมิแพ้ อยู่ในกลุ่มเสี่ยง ธรรมดาก็บ่ออกไปไสอยู่แล้ว กะสิขอจบคลิปเพียงแค่นี้ ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยรางวัลที่ 1 คันบ่ได้ถูกหลายกะโยนมาทางพี้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ